ได้ฤกษ์เปิดตัวภาพยนตร์100วันเกมอาฆาตรอบสื่อมวลชนกันเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ซึ่งงานถูกจัดขึ้นเมื่อวันที่ 24 ตุลาคมที่ผ่านมาที่ sf เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ ภายในงานเป็นการรวมตัวกันของเหล่ากลุ่ม lgbtq กันอย่างเนืองแน่น นำทัพโดยตัวแม่ตัวมัมอาทิหนุ่มจีสตาร์ เดซี่ นกยลดา นายกสมาคมสาวข้ามเพศ แดนนี่ นายกสมาคมฟ้าสีรุ้ง มิส lgbt ไฮโซม่านฟ้า จอยบียอนด์ แจ๊สอดีตมิสทิฟฟานี่ 2009 อัมแอบแซบและดารานักแสดงอีกมากมายที่มาร่วมงานค่ะ ซึ่งงานครั้งนี้ค่ะถูกจัดขึ้นเพื่อรำลึกถึงไข่มุกซุปตาร์ ที่ได้ทิ้งผลงานภาพยนตร์เรื่อง100วันเกมอาฆาตซึ่งเป็นผลงานภาพยนตร์เรื่องสุดท้าย ที่ไข่มุกได้เปรยเอาไว้ก่อนเสียชีวิตค่ะว่าอยากดูมาก เพราะเป็นเรื่องที่ไข่มุกได้แต่งตัวสวย และไม่ต้องแสดงบทหน้าผีเหมือนเรื่องอื่นๆที่เคยแสดงมาค่ะ
เรื่องหนังเรื่อง100วันเกมอาฆาตจริงๆเราก็ได้มีการถ่ายทำกันมาหลายปีแล้วเนาะแล้วก็มันก็ยังเกิดเรื่องความไม่พร้อมของการตัดต่อตัดแล้วตัดอีกตัดแล้วตัดอีกเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้วก็ติดสถานการณ์โควิดด้วยมันก็เลยยังไม่ได้ออกฉายสักทีซึ่งจริงๆแล้ววันนี้เรามาฉายรอบสื่อมวลชนเนี่ยก็ยังไม่ได้มีคิวฉายเลยนะแต่ฉันอยากจะฉายแล้วเพราะว่า มันถึงเวลาจะต้องออกได้แล้วใช่ไหมพี่หนุ่ม
ใช่
คือต้องบอกว่าคือพี่หนุ่มเนี่ย
เป็นเพื่อนเป็นเพื่อน
เป็น inspiration เลยที่ว่าจะต้องฉายรอบสื่อมวลชนได้แล้วเพราะว่าพี่หนุ่มเนี่ยกับไข่มุกเนี่ยเขาสนิทกัน
อ่า
และพี่หนุ่มเนี่ยเขาก็ฝันถึงไข่มุกว่าเมื่อไหร่มึงจะฉายหนังสักทีคือพี่หนุ่มเนี่ยเขาเข้าใจว่าพี่หนุ่มไข่มุกเนี่ยเข้าใจว่าพี่หนุ่มเนี่ยเป็น เจ้าของหนัง
ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่
เพราะว่าพี่หนุ่มเอามาแล้วพี่หนุ่มเขาบอกว่าเมื่อไหร่หนังมึงจะฉายสักทีอะไรอย่างเงี้ยต้องให้พี่หนุ่มพูดดีกว่าเรื่องฝันเนี่ย
ฮะก็คือว่าจริงๆอะหนังอะเคยไปฉายต่างประเทศมาหลายปีแล้วนะใช่ไหม
2 ปีตกปีที่แล้วเองพี่หนูเพิ่งไป
ปีไม่ ไปหลายประเทศไปเรื่อยๆแต่ว่า
ใช่ก็ขายต่างประเทศไปหลายประเทศแล้ว
แต่ว่าประเทศไทยเนี่ยยังไม่เคยฉายเลยแล้วเมื่อประมาณ3 เดือนที่แล้วเนี่ยหนุ่มก็ฝันว่ามุกมาหาแล้วมุกก็บอกว่ามึงหนังเมื่อไหร่จะฉายกูจะดูประมาณนี้นะคือมันเป็นเพื่อนกันแล้วก็เลยพูดประมาณนี้หนุ่มก็งงว่า มึงตายแล้วนี่หว่าไปดูที่ไหนก็ได้เพราะว่ามันถ่ายต่างประเทศใช่ไหมก็แสดงว่ากำลังบอกเฮ้ยเดซี่ เขาน่าอยากให้แฟนคลับที่คิดถึงเขาดูมากกว่าที่เขาจะดูถูกไหมก็ประมาณนั้นก็เลยมาเล่าให้ฟังว่า เอามาฉายให้แฟนคลับไข่มุกดูดีไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกเดซี่ประมาณนี้
คือจะต้องบอกว่าเมื่อเวลาเราเนี่ยยังไม่ได้มี คิวเข้าโรงฉายเลยใช่ไหมมันก็เจอปัญหาต่างๆนานาแต่ด้วยความที่พี่เดซี่เนี่ยลงทุนไป10 กว่าล้านนะหนังเรื่องลงทุนไป10 กว่าล้านแล้วก็รู้สึกเหนื่อยและรู้สึกท้อแล้วแล้วรู้สึกว่า
เอาแล้ว
ฉันทิ้งก็ได้นะฉันไม่ฉายก็ได้นะฉันทิ้งเงิน10 กว่าล้านเลยแต่ด้วยความที่ว่าพี่หนุ่มฝัน พี่เดซี่เนี่ยรู้สึกว่าเราโดนอาถรรพ์มาโดยตลอดเวลาเลยนะเพราะว่าตั้งแต่ถ่ายทำแล้วหนังมันก็ไม่เสร็จสิ้นหนังมัน
เออ ใช่
ไฟล์หลุดไฟล์หายไฟล์อะไรคือมันโดนอะไรมาเยอะแยะมากมายฉันรู้สึกว่า ฉันไม่ฉายก็ได้นะ
อ่า
ฉันไม่เอาแล้วก็ได้นะหนังเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยฉันยอมเสียเงิน10 กว่าล้านไปเลยแต่พอพี่หนุ่มมาบอกว่าไข่มุกเข้าฝันเนี่ยบอกอ่ะฉันจะทำให้ต้องบอกว่าไข่มุกเนี่ยเขามาขอเนาะ เขาขอเล่นว่าเขาว่าอยากเล่นกระเทยที่สวยบ้าง
อ๋อใช่ ไม่อยากแต่งตลก
แต่งหน้าสวยแต่งตัวสวยไม่อยากแต่งเป็นผีบ้าผีบอหรือว่าเป็นกระเทยหน้าปูเขาขอได้ไหมว่าสักครั้งก่อน
อ่า
เขาบอกสักพักก่อนตายนะซึ่งตอนนั้นพี่เดซี่ก็ไม่ทราบหรอกว่าเขาป่วยแต่พี่หนุ่มแหละเขาดูแลไข่มุกค่ารักษาพยาบาลมาโดยตลอดก็เลยบอกโอเคอยากเล่นแบบนั้นก็เล่นไปเลยเรื่องสุดท้ายจริงๆเลยไข่มุก
รู้ อ่า สุดท้ายครับสุดท้าย สวยด้วยคือแต่งตัวสวย
สวยด้วย คือเราให้เขาแต่งเองนะเขาอยากสวยแค่ไหนแต่งเลยเสื้อผ้าเขาอยากใส่แบบไหนให้เขาใส่เลยแต่อาจจะด้วยความที่เขาป่วยเนาะ
ใช่ ป่วย
มันหลายๆอย่างอาจจะคือได้สวยสวยเท่าที่เขาสวยนั่นแหละ
ก็คือระหว่างถ่ายเนี่ยก็จะมีแบบให้ไปนอนในรถคือพี่รู้ว่าเขาป่วยนะแต่พี่จะไม่ได้บอกใครเพราะว่ากลัวเสียงานอื่นๆเพราะเขาตอนนั้นที่เขามารับงานเดซี่เนี่ยเพราะว่าเขาเพิ่งถ่ายหนังพี่พศเสร็จก็เลยมารับงานเดซี่ต่อแต่ ระหว่างการถ่ายทำทุกครั้งอ่ะ เพื่อนต้องไปนอนในรถตลอดเลยเพราะว่าเพื่อนไม่สบายแต่เวลาแสดงปุ๊บนางก็เข้าสิงเลยก็คือไม่มีใครรู้เลยตอนนั้น
คือเป็นอีกเรื่องนึงเลยนะ
ไม่มีใครรู้เลยว่าป่วย
คือการป่วยของเขาอะคือเขาเป็นคนที่แบบเก่งมากและอึดและอดทนเวลาเข้าซีนอะเราจะไม่รู้เลยว่าเขาป่วย
ไม่รู้เลยครับ
รำลึกแล้วพี่เนี่ยก็บอกให้ทุกคนนะแต่งตัวสีสัน colorful มาเลยเพราะว่าไข่มุกเองเนี่ยเขาก็เคยพูดในกองถ่ายแล้วมันเป็นหนังผีใช่ไหมเราก็จะพูดเรื่องความตายกันตลอดเวลาแล้วก็บอกว่าถ้าเกิดเขาตายอย่างเงี้ยเขาก็อยากให้ทุกคนแต่งสีสัน
อืม
colorful
อืม
แต่พอไข่มุกตายเนี่ยในงานศพอะเราไม่สามารถไปบอกใครได้หรอกเขาก็ใส่ชุดดำกันมาแต่วันนี้พี่เดซี่ใส่สีเขียวเลยนะคือรำลึกแล้วรู้สึกว่า เราบอกทุกคนเลยอยากให้แต่งสีสัน colorful มาเลยเพื่อรำลึกถึงเขาแล้วเขาก็เล่นหนังเรื่องนี้เป็นเรื่องสุดท้าย และจะบอกว่าซีนไข่มุกเป็นซีนที่สวยด้วยนะ
แต่งตัวสวย
ภาพมันสวย
ภาพสวยใช่ไหมชอบ
ภาพสวยใช่ภาพสวยพี่ตัดใน teaser น่ะจริงๆแล้ว teaser มันมีหลายเวอร์ชันแล้วมีไข่มุกด้วยแต่วันนี้พี่ก็เอาส่วนของไข่มุกอะมาให้นะมาให้เผื่อว่าใครนักข่าวไหนจะไปทำข่าวใช่พี่เอามาอยู่ให้อยู่ไปถ่ายทำที่จะบอกว่าจริงๆหนังเรื่องนี้พี่อ่ะจะไม่มีการ
อืม
set location จะไม่มีการเซต สถานที่หรือฉากขึ้นมาเราจะใช้ location จริงทุกซีนเพราะฉะนั้นวันที่พี่ไปดู location เนี่ยที่ พี่ไม่รู้หรอกว่าตรงนั้นคือป่าช้าแต่พี่ขับรถขับไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วพี่ต้องการโลที่มีโบสถ์ร้างกลางป่าแล้วพี่กับลอตติ้งอ่ะทุกคนน่าจะรู้จักลอตติ้งเนาะไปด้วยกันมาลอตติ้งบอกว่าพี่เดนั่นไงโบสถ์กลางป่าพอพี่เข้าไปที่พอพี่ก็ขับรถเลี้ยวเข้าไปในโบสถ์ปรากฏว่า มันไม่มีโบสถ์นะ มันไม่มีโบสถ์อยู่ แต่ลอตติ้งเห็นพี่เห็น
อืม
และโบสถ์ไม่มีแต่มันกลายเป็นป่าช้าผีมอญป่าช้ามอญ200
อืม
ปี
ที่ราชบุรีครับ
และแล้วมันก็มีอะไรวะเชิงตะกอนใช่ไหม
เป็นโกดังโกดังนะครับโกดังสมัยก่อน
ไอ้เชิงตะกอนอ่ะเชิงตะกอนอ่ะ ก็เลยเรารู้สึกว่า ที่นี่อยากให้เราถ่ายแล้วล่ะไม่งั้นเขาจะดลใจให้เราเห็นโบสถ์กลางป่าได้ไงอะทั้งที่เราก็ไม่รู้ว่าตรงนั้น คือป่าช้าไม่รู้ว่าคืออะไรแต่พอเราเห็นโบสถ์เนี่ยโผล่อะเราก็ขับรถวนเข้าไปแล้วมันก็เลยกลายเป็นป่าช้าพี่จะบอกว่าอาถรรพ์เรื่องนี้จริงๆนักแสดงที่เล่นเรื่องนี้ไม่ใช่เซตนี้นะ ไปถ่ายมา 2-3 คิวแล้วเป็นนักแสดงอีกเซตหนึ่งแต่พวกเขาโดนผีหลอกแล้วเขาก็
ไม่มาแล้วกลัว
ไม่ไหวกับการอยู่ในป่าช้าแล้วเขาเลยบอกว่าพี่เดซี่เซตโลใหม่ได้ไหมคะคือไปถ่ายป่าไหนก็ได้แล้วเซตแล้วพี่บอกว่าพี่อยากได้บรรยากาศจริงๆเพราะว่าโลจริงมันมีโลงใช่ไหมมันมีโลงแล้วมันมีเชิงตะกอน
แล้วเธอตะกอนก็มีศพจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าพี่อยากถ่ายที่นี่แล้วบอกว่าถ้าเกิดอยากถ่ายที่นี่พวกหนูขอถอนตัว ก็กลายเป็นว่า 2-3 คิวที่เราถ่ายเปิดกล้องกันมาทั้งหมดเนี่ยก็คือต้องยกเลิกหมดเพราะพี่ไม่ได้เซ็นสัญญาอะไรกับนักแสดงทุกคนคือทุกคนเขามาเล่น
แต่ที่ป่าช้ามอนอ่ะเขามีโดนหลอกนะพี่ถ่ายไข่มุกซีนสุดท้ายแป๊บหนึ่งคือถ่ายเสร็จปุ๊บพี่กลับเดี๋ยวนั้นเลยอ่ะ
เราไม่เซ็น
คือเนี่ยเอาเสื้อผ้าไปแขวนไว้ต้นไม้ใช่ไหม
แฝนไว้ที่ศาล
น่ากลัวมากวันนั้นอ่ะ
คือวันนั้นเนี่ยเราแฝนเอาพ็อปไงเป็นชุดไทยใช่ไหมเราก็จะมันจะมีซีนหนึ่งที่ว่า ชุดไทยที่อยู่ที่ศาลแต่แล้วพี่เห็นว่าศาลเนี่ยมันอยู่กลางป่าแล้วพี่ก็ด้วยความที่เราคิดว่าฉันเป็นคนทำบุญสุนทานแล้วครับฉันเป็นคนดี
อืม มันดี
ฉันเป็นคนดีแล้วก็เลยแบบว่า ขออนุญาตกราบไหว้แล้วก็เอาชุดไทยเนี่ยไปแขวนบนหลังคาบ้านเขาเนี่ยบ้านเจ้าที่เนี่ยรอบหลังหมดเลยพี่แขวนไว้ตั้งแต่บ่าย
ใช่ รอบหลัง
3 โมงอ่ะจนถึงตี 3ก็ยังไม่ได้ถ่ายซีนนั้น
ช่วงซินไข่มุกอ่ะก็บอกว่าเฮ้ยเอาผ้าเนี่ยหนูเอาผ้ามาแขวนนี่ตกใจเลยอะเพราะนางแขวนไว้ ลุงลังมากอ่ะก็เลยบอกแขวนได้ยังไงแค่พูดแค่นั้นนะครับล่วงมาปุ๊ปุ๊ปุ๊อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ล่วงตรงหน้าเรานะเสียงลงหน้าแต่ไม่
ใช่ ไม่เห็นอะไร
มีของอะไรหล่นลงมานะแต่เสียงตุบตุบตุบ
ตุบตุบแล้วก็กลับเราถ่ายเสร็จปุ๊บเรารีบกลับเรากลัวมากกว่านะ
วันนั้นนะมี วันนั้นมีนักข่าวด้วยนะมีเชิญนักข่าวเข้ากองด้วยปรากฏว่านักข่าวก็ลูกสาวหมดเลยเป็นกระเทยนะโบกงโบกัสอะไรพวกเนี้ย
มัน ก็กรี๊ดกันหมดเลย
กรี๊ดกันแล้วก็รีบเก็บของกลับบ้าน
กลับบ้านเลยวันนั้นขนลุก
กลับโรงแรมเลยคือไม่มีใครอยู่เลยรีบต่างคนตัวใครตัวมันเลยใช่
คือที่เรากลัวเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยไปแฝงผิดที่หรือเปล่า เหมือนเราพูดปุ๊บแล้วมันตุ๊บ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 อ่ะทีท้ายไข่บอกอีหนุ่มถ่ายเสร็จกลับบ้านเลยนะอันนี้ไม่ไหวแล้วเงี้ยคือมันตี 3แล้วแล้วในป่าช้าแล้วมันมืดมากอ่ะแล้วพูดปุ๊บแล้วตุบตุบตุบกลัว
ขอให้เอ๋เขาถ่ายรูปให้เราหน่อย
ใช่แล้วก็คือมันก็มีซีนแบบว่า
มากวันนั้นอ่ะ
เวลาที่เราเอากล้องไปกำลังอยู่ที่กับที่โลใช่ไหมแล้วเรานั่งดูอยู่ที่จอมอนิเตอร์อยู่กับม่านฟ้านี่แหละจำได้ไหม
ค่ะ จำได้
แล้วมันก็มี ผู้หญิงหัวเสยๆอะเหมือนผู้หญิงโบราณอะ เข้ามาในจอเลยคือมีพี่มีม่านแล้วก็มีพี่อ้วน
อืม แล้วจอยบียอน
พี่อ้วน
เขาบอกเรื่องนี้ตายเล่นตายไปสามคนแล้วนะ
ที่เห็นจอแล้วก็แบบว่า ฮึ
เอาที่ชะงักกันไป
ชะงักแล้วก็หยุดแล้วทุกคนก็แบบว่า
ใช่
ห้ามพูดห้ามพูดคือทุกคนเห็นหมดกันหมดเลยว่ามีผู้หญิงหัวเฉยๆอะใช่ไหม
แล้วเรามองหน้ากัน
แล้วเราก็มองหน้ากัน
เล่นเป็นอนงค่ะเป็นซุปตาสมัยเมื่อ30 ปีที่แล้ว
จำได้ป่ะหมดอะไร
จำ
มันนานมาก
โหนานมากเลยนะอันนี้นานมากๆค่ะแล้วก็เล่นเป็นเด็กในสังกัดของพี่อ้วน นะคะของป้าอ้วนแล้วก็
อ้วนอ้วนรีเทิร์น
ป้าอ้วนเนี่ยเป็นตุ๊ดนะแต่ป้าอ้วนน่ะอยากมีลูก
ก็งงนิดนึงก็แอบงงนิดนึง
แอบงงนิดนึงนะดูคนเขียนบทสิคะ
มันก็เข้ามาข่มขืนม่านฟ้า
นะคะ แต่ว่า
อันนี้งงอันนี้งงหนักมาก
อันนี้งงใช่ค่ะ
เหรอเป็นงั้นเลยเหรอ
งงตรงนี้แหละ
มีฝ่ามีฉากแบบข่มขืนและคือแม่อ้วนคือแรงเยอะมาก
ทำไมเราไม่เอาจอย
ใช่
หรือว่าม่านฟ้าหน้าเหมือนหมอยงงงมาก
ว้ายนั่นแหละค่ะ เป็นเซตแรกเนาะใช่ไหม
มันก็คือใช่
แรกแต่สู้
เป็นเซตที่สองเซตแรกออกไปแล้วกลัวผีไง
เอาเหรอเออใช่เป็นเซต
ใช่ใช่ใช่
กลัวผีไง
สอง
ใช่ใช่
เป็นเซตที่สอง ออกหมดเลยเขากลัวผีก็เลย
พวกนางงามเธอออกมาเลย
ใช่ก็คือจริงๆเขาเป็นมิสอาเซนเซอร์ซีซั่นสอง
หรือแต่พี่ไข่มุกที่อยู่มาตั้งแต่รุ่นแรก
อะไรไม่ได้
อะไรนะอะไร
ยังไม่ออก
ไข่มุกไม่กลัวผี
ไม่กลัวไม่กลัว
ไข่มุกไม่กลัวผี
ผีกลัวไข่มุก
จริงๆแล้วมันเรื่องอาถรรพ์
จริงๆต้องบอกว่ามันรวมๆทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างว่าตอนนั้นน่ะพี่ก็ลงทุนไป10 กว่า เราอะไม่ตั้งใจที่จะทำหนังอะไรลงทุนขนาดนี้หรอกเพราะเงินของเรากว่าจะเก็บมาได้ใช่ป่ะ มันค่อยๆจมไปค่อยๆจมไปจมไปเรื่อยๆจมไปเรื่อยๆถ่าย บางคิวอ่ะ
อืม
ถ่ายมาเสร็จแล้วโหลดงานเข้าฮาร์ดดิสก์ทั้งหมดตรวจเช็คงานก่อนส่งมอบ
หาย
เมื่อเราถึงเวลางานหายทั้งหมด
เป็นบ่อยมากค่ะ
เป็นบ่อยมากมันจน
หลายครั้งเลย
หลายครั้งมาก
รู้ สึกว่า มีคนเตือนนะว่าพี่อ่ะ
ใช่
ทำผิด บวงสรวงผิดวิธี
อืม
ไม่ยอมทำพิธีเปิดป่า
อืม
การทำหนังผีเนี่ยมันมีสิ่งลี้ลับหลายอย่างที่เราต้องเชื่อนะและด้วยความที่เราอ่ะเชื่อแต่ไม่ได้ถึงขั้นแบบ
ลงปฏิบัติขนาดนั้น
ฉันต้องโอ้โหปฏิบัติ
ไม่ยอมเฉยนะ
และสุดท้ายก็คือมันก็ไม่ประสบความสำเร็จมันมีปัญหาตลอดแม้แต่
เขามีปัญหาตลอดเลยครับ
วันนี้นะคะฉายรอบ ฉายโชว์เนี่ย ก็ยังไม่ใช่ไฟล์จริง
เมื่อคืนเดซี่บอกว่า พี่หนุ่มหนูอยากจะร้องไห้แล้วเนี่ยไฟล์โดนลบอะไรพี่ก็ตกใจเอาพรุ่งนี้จะฉายแล้วทำไง
คือไฟล์จริงเนี่ย
อืม
พี่ไปนั่งคุมที่ห้องโพสเนาะ3 วัน 3 คืน ทุกสิ่งทุกอย่างคือเสร็จแล้วเสร็จหมดแล้วทำ DCP ทำ 5.1 5.1 ก็คือเสียงระบบเซนซาราวนะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างคือเสร็จสิ้นหมดแล้วเหลือแค่เอา DCP ตัวนี้ใส่ฮาร์ดดิสก์แล้วส่งมาที่ SF Central World เท่านั้นเองปรากฏว่าผิดพลาดทางเทคนิค กดลบทิ้งหมดเลย
อืม
ไอ้
อืม
คือไฟล์งานทั้งหมดตรงนั้นอะถูกลบทิ้งหมดเลยแล้วกู้ไม่ได้
โดนลบมาเลย
แล้ว
ตัดไป
คนตัดต่อก็ทุบหัวตีอกชกตัวเองอะไรอย่างเงี้ยว่าทำอะไรลงไปส่วนพี่ก็ปล่อยโฮเลยแล้วก็สุดเลยคือแล้ววันนี้เราจะเอาอะไรมาฉาย ซึ่งบังเอิญว่ามันก็มีไฟล์ที่เป็นMOV
รอบแรกของเรา
แต่มันไม่ใช่ไฟล์ที่สมบูรณ์ต้องบอกว่าไม่ใช่ไฟล์ที่สมบูรณ์ และ เวอร์ชันนี้ก็ต่างจากเวอร์ชันเต็มที่เราส่งขายต่างประเทศ ซึ่งบอกว่าหนังเรื่องนี้
อืม
มันจะต้องส่งขายต่างประเทศวันนี้ก็มีทีมจัดจำหน่ายต่างประเทศมาดูแล้วก็Netflix อะไรอย่างเงี้ยค่ะออนไลน์ต่างๆมันคือไฟล์นั้นน่ะที่มันหายไปคือไฟล์สมบูรณ์ที่สุดแล้วและดีที่สุดและเนื้อเรื่องดีมากแต่ปรากฏว่ามันไม่มีแล้ววันนี้เราจะต้องจัดงาน เราก็เลยต้องใช้ไฟล์ ที่ไม่ได้สมบูรณ์ฉายโชว์ขาดอย่างยิ่งเพราะว่าอุตสาหกรรมบันเทิงหรืออุตสาหกรรมภาพยนตร์ของบ้านเราเนี่ย
จะต้องตัด
ทางรัฐบาลเนี่ยเขาก็ไม่ได้มองว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ใช่ไหมเพราะว่าเกาหลีเนี่ยอุตสาหกรรมบันเทิงก็จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไงแต่ของบ้านเราเนี่ยไม่ใช่ซอฟต์พาวเวอร์
แต่เราพูดคำว่าซอฟต์พาวเวอร์มานานแล้วนะคะ
ใช่ก็อย่างล่าสุดเนี่ยสัปเหร่อเนี่ยได้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของภาคอีสานใช่ไหม
เออ แต่เขาลงทุนกันเองเหมือนกันนะ
พอสัปเหร่อดังก็มาสนับสนุนไงฮะ
ต้องให้ดังก่อน
ต้องให้ดัง
เราต้องดังก่อน
หรือว่าต้องมีเส้นสายด้วย
ก่อน
อันนี้โกรธรัฐบาล
กดรัฐบาลเราอยู่ข้างล่างลงไป
โกรธเปล่าคะ
ไม่ค่ะพี่เดซี่เขาส่งคำถามมา
ก่อนนะคะ
อ๋อ
สามารถดูได้ค่ะ ยัง
คุณเล่น
คือจริงๆ
ไงแม่หรือยังไง
คุณเล่นไม่เป็นเปิด
ใช่
ต้องมี
คุณเล่น
แรง
จริงๆ
เส้นสาย
แรง
มันมีเรื่องมันไม่ใช่เส้นสายตรงน้ำมันเป็นเรื่องเส้นสายของตรงที่ของการเอาหนังเข้าโรงหลายๆอย่าง
แต่ก็อยากให้ภาครัฐสนับสนุนใครก็ได้ที่มาทำเนาะ
อืม
แต่เราอะรอดแล้วแหละเพราะว่าไงอะวันนี้ถึงแล้วฉายมาแล้วเราตายแล้วก็มีสัปเหร่อเก็บ เพราะสัปเหร่อดังมาก
แต่ตอนนี้รัฐบาลมีนโยบายสนับสนุนซอฟต์พาวเวอร์แบบ100%นะคะ
นี่เรา
อยากให้
มีกลุ่มรัฐบาลอยู่ตรงนี้เยอะมากหลายคนนะ
มีเหรอ
มีอันนั้นยืนอยู่ทั้งนั้นเนี่ย
<laughs> มีแล้วค่ะ ตอนนี้จัดเป็นมีทั้งประธานนะคะ แล้วก็ทางผู้ใหญ่ในพรรคเพื่อไทยก็เป็นคนนั่งประธานด้วยนะคะ
กริยากรรม อ่า
ก็ยังไงก็ใจเย็นร่มใจเย็นๆนะคะรอดูก่อนใจร่มๆค่ะ
เออมีปัญหา
เกิดแน่ๆในยุคนี้นะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ เพราะว่าทางภาครัฐค่อนข้างให้ความสนับสนุนค่ะในเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ค่อนข้างมากค่ะเป็นนโยบายหลักของรัฐบาลเลยค่ะ
การเมืองก็มานะคะ
ขอฝากเรื่องเก็บไม่ใช่เก็บศพไม่ผิด100วันเกมอาฆาตด้วยนะ
ค่ะ
ค่ะฝากเลยดีกว่าพี่เดซี่
อ่ะฝากเดซี่ฝาก
จะได้ดูเมื่อไห็ร่
ก พี่เดซี่นะคะเรื่องนี้คือเป็นเรื่องแรกที่เราทำและกำกับเองเขียนบทเองแต่งเพลงประกอบภาพยนตร์เองทุกสิ่งทุกอย่างที่อยากคือตั้งใจมากอยากให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้เข้าโรงฉายเป็นปกติ
อืม
ถึงแม้ว่าวันนี้มันจะไม่ได้เข้าโรงฉายเป็นปกติและมันไม่ได้เข้าเลยแต่ฉันก็จะควักเงินจ่ายเพื่อให้ทุกคนได้ดูหนังของฉันในโรงภาพยนตร์และก็ได้มีการขายของขายในต่างประเทศ
อืม
เพราะฉะนั้นคนไทยนะคะที่คิดว่าอ้าวแล้วในบ้านเราเนี่ยคนไทยจะได้ดูหนังของพี่เดซี่หรือเปล่าบอกว่ายังไงก็ได้ดูแหละค่ะเพราะว่าเดี๋ยวพวกเว็บไซต์ก๊อปมันก็ก๊อปไปฉายอยู่ดีไม่ต้องกลัว
เขาไวใช่ไหมเขาไวเออ
ได้ดูแน่ในปีนี้นะ
ได้ดูแน่น่าจะเป็นพรุ่งนี้ได้ดูแล้วมีคนเข้าไปถ่าย
ดูได้จากเว็บก๊อปได้เลย <laughs> เดี๋ยวก็